ครับเดี๋ยวผมจะเรียกตีตี้นะครับด้วยแอป WeChat ก่อนอื่นเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปใน WeChat ก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีเงินนะครับ จริงๆก็ผูกกับบัตรเครดิตก็ได้ แต่ผมชอบให้มันตัดจากเงินสดนะมันจะได้ควบคุมการใช้จ่ายได้นะครับก่อนอื่นเราก็มาที่แอป WeChat นะครับ มาที่โปรไฟล์นี้รูปนะครับ ที่เขียนว่าฉันเนี่ยนะครับ กดเข้าไป การชำระเงินและบริการนะครับ แล้วก็ไปดูที่เรื่องของเงินนะครับ แล้วก็ QR code นะครับ ก็ไปดูตัว Receipt Money นะครับ ก็มี QR code นะครับสำหรับรับเงินแล้วก็บันทึก QR code ไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับยอมรับนะครับ เราก็ได้ QR code แล้ว แล้วก็ปัดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ มันสามารถเติมเงินผ่านแอปกสิกรนะครับ K-Plus ได้นะครับ แล้วก็มาที่แอปกสิกร นะครับ มาที่แอปกสิกรนะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมเงินเข้าโดยการสแกน QR code เมื่อกี้นะครับ เลือกสแกนนะครับ เลือกรูปภาพที่ เมื่อสักครู่ที่เราทำ ของ WeChat ไว้นะครับ แล้วก็กดต่อไป นะครับ ก็จะใช้เวลานะครับขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เห็นหน้าอย่างนี้ขึ้นมานะครับเขาจะให้เราใส่เป็นเงินหยวนเข้าไปนะครับ ว่าเราต้องการจะใส่ไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมสัก150หยวนนะครับ ค่ารถนะครับ แล้วกดเติมเข้าไปนะครับ150เรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับเขาก็จะคำนวณว่า มันเป็นเงินไทยเท่าไหร่150หยวน เป็นเงินไทยตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนก็ เท่าไหร่นะครับ689.17 บาทนะครับ ก็ดูเงินในบัญชีให้พอนะครับ ถ้าพอจ่ายแล้วเราก็ กดไปนะครับ ตัวนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องใช้เงิน150หยวนใช้เงิน689.17 บาทนะครับ แล้วกดรหัสนะครับ ครับนี่ก็ เรียบร้อยนะครับเติมเงิน
微信收款150元。
150เหรียญนะ ก็แสดงว่าเงินเข้าไปที่ WeChat แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรียกรถกันข้างล่างนะครับ ว่าจริงๆเรียกจากนี้เลยแล้วลงไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำที่ข้างล่างดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ หลังจากที่เราเติมเงินแล้วนะครับเราก็มาเช็คดูว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ
ไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหมไม่ไอ้นี่ใกล้สุดแล้วนะลงแล้วนะ
เขามีข้อมูลมาแล้วเราเติมมาแล้ว150หยวน นะครับ เดี๋ยวจะได้ค่ารถแล้ว เดี๋ยวก็ จะไปต่อนะครับหาที่รูปฉันนี่แหละนะ แล้วก็การชำระเงินและบริการ นะ เราก็เรียกมาตีตี้ ลาย
ปลาขึ้นเขาประมาณเนี่ย
ไหหลิงไหหลิง สีส้มๆเลยนะครับแล้วก็แตะปึ๊บ นะครับ
โอ้มันมีอันนี้ด้วยนะสุดยอดว่ะ นี่
นะครับ
เห็นไหม
ตอนนี้เขาขึ้นโฆษณาอะไรมาแล้วก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้มันแท็กแล้วนะครับสถานที่เราเห็นรถแล้วอยู่ตอนนี้หลายคันอยู่นะครับ
เขาเรียกตัวอะไรวะมันดังขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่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 
นะ
ครับแล้วก็ สถานที่ที่เราจะไปนะครับมาวาง นะ หอคอย นะครับเขาขึ้นมาให้เลือกมันมีช้อยมันมีประตูทางเข้าเราก็เลือกที่ประตูเลยเขาจะได้ปักหมุดไปที่ประตูนะครับถ้ามันมี4อันเนี่ยก็เลือกอันแรกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นที่ไฮไลท์ขึ้นมาก่อนแล้วก็คลิกไป เราก็ดูระยะทางนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับระยะทางก็ประมาณ40 กิโลเมตรนะครับ ค่า มันก็เลือกราคาถูกมาที่สุดมาก่อนนะครับ80 หยวน88 หยวนนะครับ 88.6 หยวนนะครับ เข้าเมืองเลยนะครับเนี่ย ระยะทางเหมือนเข้าเมืองเลยนะครับแล้วก็กด confirm พอกด confirm เราก็จะเห็นรถมาแล้วนะครับว่า
เบอร์อะไร
เป็นรถ สีอะไรเนี่ยมันอาจจะ
80
82 ถึง 112.3 หยวนนะครับ
ถึง
อันนี้เราก็ พอจะ confirm ก็ confirm ถ้าเราไม่เอาอาจจะต้องปัดอย่างนี้ต้องเอา
เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอ่ะเลื่อนขึ้นว่าให้เลือกให้เลือกเอ้า มาให้เลือก มีข้างล่างให้เลือก
เนี่ยครับ มันมีให้เลือกนะครับ ก็จะไปแบบ
standard หรือ
standard ก็จะไม่มีราคานะครับ
หรือแท็กซี่ แล้วถ้าเราติ๊กแท็กซี่ออกมันจะได้ไหม
แท็กซี่ก็ไม่มีราคา
ไม่ให้ติ๊กแท็กซี่อันบนออก
เราก็เลือกแค่นี้เพราะมันมีราคาอยู่อันเดียว
อ๋อ อ๋อ
นะ แล้วกด confirm นะครับติ๊กตอนนี้มีรถให้เลือกน้อยเป็นวันหยุด successful นี่อะไร
อ่า
ผมไปในไลน์ด้วยนะ
ปักหมุด
อ่ะเนี่ย
มาแล้วรถ
มาแล้วนะครับมันก็
รถหมายเลข
ไปเรียกนะครับหมายเลขรถนะครับ AD 78542 เป็นรถสีขาว นะครับ สังอัน บอกยี่ห้อนะครับสังอันนะครับ
อืม
คนขับก็เป็นผู้ชาย บอกหมดเลยนะครับ
อ่า
ครับตอนนี้เราก็รอเดี๋ยวรถมานะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสัก9 นาทีนะครับ 2.7 กิโลอยู่แถวๆนี้แหละครับจะมาถึงแล้ว ทะเบียน AD 78542 นะครับสังอัน รถไฟฟ้า
ขึ้นรถ นั่งเลย
ครับนี่เราก็ มาอยู่บนรถแล้วนะครับ ระยะทาง ประมาณ40 กิโลนะครับ ที่เราจะไปวันนี้คือไปในเมือง ไอ้นู้นโซนบ้านนอกอะเขามีปลูกผักอะไรมีเขาอะ แต่โซนต้นใต้ที่ใต้ก็สวยนะ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เต่าแล้ว
เอาแล้ว
ฝนตกแล้วนะ
เก็บเงินได้ใช่ไหม
ครับผม อาจารย์อาจจะใจก็ได้นะ
ใจอีกแล้ว
เออ
อืม
อ๋อ โอเค
มันจะแจก มันโจมันโจ
โอเคครับ
ที่จริงอาจารย์ Roongroj เก็บในนิดเดียวเองนะเก็บเมื่อวานก็ได้นะที่จริงนิดเดียวเองนะ
พอเราลงรถแล้วก็ยืนยันจ่ายตังค์อีกรอบนะครับผม เรากด8 18 16 0หยวนนะครับ รอยืนยันไปนะครับโอเคดันแล้วจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับกดดัน แล้วเราก็ไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อย ตุยตุยตุยแล้ว
แล้วถ้าเขาไม่ยืนยันอ่ะ
ฮะ ข้างหน้าเราก็ไปไม่ได้
อ๋อนั่นนะ
มันคาอยู่
อ๋อ